สวัสดีค่ะทุกคนจำกันได้ไหมคะ ยิ้ม Take Me Out Thailand หรือว่ายิ้มห้าโมงเย็น Channel นะคะ ภาพจำของยิ้มในทุกคนก็คือว่าดราม่าอ่า Take Me Out ก็ดราม่าห้าโมงเย็นก็ร้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าครั้งนี้ยิ้มได้มีโอกาสเปลี่ยนลุคค่ะ ยิ้มมาในลุคที่สดใสแล้วก็ร่าเริง มีความบ้องบ้องหน่อยๆนะคะทุกคน ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วเนอะว่าตอนนี้ยิ้มกำลังทำเพลงเป็นของตัวเองนะคะ เพลงยิ้มนะคะซิงเกิลแรกในชีวิตของยิ้มเลยก็คือหลงรัก First Kiss ค่ะนี่เห็นว่าแค่ภาพก็คือแบบน่าติดตามแล้วใช่ไหม และยิ้มก็ได้มีโอกาสได้ร้องคู่กับ เอ็ม ซี Firehot นะคะ เป็นหนุ่มแรปเปอร์หรือว่าพี่นัทของเรานั่นเองนะคะ แนวเพลงของยิ้มก็จะออกเป็นแบบ comedy หน่อยๆ เอ่อทั้งเนื้อเพลง ทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ภาพบรรยากาศต่างๆ รับรองว่าคนที่ดูของยิ้มนะคะ จะต้องสบายหูสบายตา แล้วก็สบายใจกันแน่นอนเลยค่ะ
Wow.
เพลงของยิ้มนะคะจะถูกปล่อย teaser ในวันที่ สิบ กันยายนนี้นะคะ เวลา สิบโมงแล้วก็ สิบ นาทีนะคะทุกคน ยังไงยิ้มก็ฝากเพลงของยิ้มนะคะ เอาไว้ให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้ติดตามเพลงของยิ้มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Scarlett Official อันนี้ไว้ด้วยนะ แล้วเราไปเจอกันนะคะในวันที่ สิบ กันยายนนี้จะน่ารักขนาดไหน จะฟังแล้วลื่นหูขนาดไหน หรือว่ามันจะเป็นยังไง ทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ยิ้มขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ